โซดาโซดายังหัวเราะเลย นี่นะคะส่วนของพริกอ่าพริกแกงอ่อมของเรานะคะ ก็จะมีนี่นะคะตะไคร้นะคะ ตะไคร้พริกนะคะ หรือว่าพริกอ่าแห้งพริกสดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใครจะใส่ข่าอ่อนโขลกไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็นิดนึงนะคะ เกลือ เกลือนิดนึงจะทำให้โขลกง่ายขึ้นนะคะ ก็โขลกหยาบหรือว่าละเอียดตามที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมของ แกงอ่อมของเราทั้งหมดนะคะ แกงอ่อมไก่ใส่ใบชะพลูของเรานะคะ นี่ก็คือพริกแกงอ่อมที่เราโขลกกันไปเมื่อกี้นะคะ เนื้อไก่สับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่คือไก่ไก่บ้านนะคะ เราจะอ่อมไก่บ้านนะคะ วันนี้ใบชะพลูนะคะ ล้างทำความสะอาดหั่นให้เรียบร้อยนะคะ ใบแมงลักนะคะ ล้างแล้วก็เด็ดให้เรียบร้อย ต้นหอมตามชอบเลยนะคะ เหมือนกันล้างแล้วก็หั่นท่อนนะคะ ตะไคร้บุบนะคะ เพื่อจะทำให้มีกลิ่นหอมขึ้นนะคะใบมะกรูดฉีกนะคะ น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ ผงนัว ผงปรุงรส เอาตามที่แฟนทางบ้านชอบเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ลูกโดดนะคะ ส่วนดอกแครนี้ป้าไปซี่เจอในตลาดก็เลยจะซื้อมาใส่ แหนมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนี้นะคะ เราก็มาตั้งหม้อหรือว่ากระทะของเราอะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่เครื่อง ที่เราโขลกไว้ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะ เนื้อไก่ของเรานะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ผัดเลยนะคะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะโคกของเรานี่ค่ะ ก็เติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ เหมือนเป็นน้ำล้างโคกอะไรเนี่ยค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ พวกไก่ไทยก็จะสุกยากก็ใส่น้ำไปเยอะๆเลยนะคะ อืม อืม คั่วให้ไก่เซ็ตตัวนิดนึงนะคะ โอ้โห รับรองนะคะเนี่ยดูพริกค่ะ ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดเลยนะคะ จัดจ้านแน่นอน นี่ค่ะ พอไก่เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ตามด้วย ตะไคร้บุบ แล้วก็ตามด้วย <coughs> น้ำล้างครก <coughs> กลิ่นฉุนจริงๆ นี่ค่ะ ทีนี้ก็รอนะคะ รอให้ไก่ของเราสุกได้ที่นะคะ น้ำนี่ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ถ้าเกิดอ่าชอบน้ำเยอะๆนะคะ เพราะว่ากว่าไก่จะสุกนะน้ำก็พองลงอยู่แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาหรือว่าแกงมานะคะ และคิดว่าเนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ให้ตามด้วยลูกโดดนะคะ ถ้ามีนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ลูกโดดโดดตามชอบเลย นี่ค่ะ กดกดลงนะคะ ลูกโดดค่อนข้างจะลูกใหญ่นิดนึงนะคะ จะสุกยากก็ต้องกดลงไปหน่อย และทีนี้ก็ปรุงรสเลยนะคะ ด้วยน้ำปลาร้า บางคนเขาก็จะเอาปลาร้านี่คั่วลงไปพร้อมไก่เลยนะคะ อย่างนั้นก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ชิมก่อน แต่คิดว่าไม่น่าจะนัวนะคะ เพราะว่าโอเคใส่หมดเลยแล้วกัน นี่อยู่นิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ คือปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใครจะใส่ผงนัว ผงปรุงรสเนี่ย จัดไปเลยนะคะ ตามชอบเลย ชิมก่อน พอใส่น้ำปลาแล้วนัวยัง โอเค นัวลึก นัวลึกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใครชอบให้ไก่แบบว่าสุกมากๆจนอะไรเงี้ย แต่ว่าไก่ไทยนี่นะคะ เขาไม่ค่อยจะเนื้อเขาไม่เละนะคะ เนื้อเขาจะออกแข็งๆนะคะ แฟนทางบ้านก็เอาตามชอบเลยนะคะ จะรวนให้เขานานกว่านี้ก็ได้ หรือว่าออกให้เขานานกว่านี้ก็ได้ เอาที่เราชอบเลยค่ะ ถ้าพี่ซี่ก็ประมาณห้านาทีนะคะ เพื่อให้พริกเขาสุกนิดนึงนะคะค่ะ หลังจากลูกโดดน่าจะได้ที่แล้วนะคะ โห น้ำก็พองลงไปนะคะ ห้านาทีแสดงว่าไฟแรงมากนะคะ ทีนี้นะคะ ปรุงรสก็ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วเนาะ เลิศ เลิศเบอร์วังนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยนี่ค่ะ ใบมะกรูด โอ้ยนี่ค่ะ ผักนะคะ ต้นหอม ผักนี้ตามชอบเลยนะคะ ใบชะพลู ว้าวนะคะ ใบแมงลัก นี่ค่ะ รับรองนะคะ สมุนไพรล้วนๆ ตามด้วยดอกแครด้วยค่ะ จัดไป ตามชอบเลยป๊าด นี่ค่ะ เมนูสุขภาพเวอร์วังเวอร์เลยนะคะป๊าดกินกับข้าวเหนียวเด้อค่ะเด้อ กระตำบักฮุงเผ็ดเผ็ด <laughs> อ่อมก็เผ็ดตำบักฮุงเผ็ดเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ รับรองนะคะไฟลุกนะคะ บินออกนอกโลกแน่นอนค่ะ ไม่ต้องใช้แก๊สเลย นี่ค่ะโอ้ยอลังมาก ไก่หนึ่งตัวนะคะเนี่ย เราตัวกินไก่ค่ะ กินครึ่งตัวไม่พอค่ะ ไม่ค่ะป้าพี่ซีทำแจกคนอื่นด้วย เดี๋ยวจะหาว่าเราเวอร์วังเกินไปนะคะ นี่ค่ะ ตัวกินไก่นะคะ มาเองนะคะ <laughs> ตัวกินไก่ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดเลย นี่นี่ค่ะ ตักตรงไหนมันจะได้ดูน่ากิน อ่ะ น่ากินหมดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ ว้าว เวอร์วังค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมไก่ใส่ใบชะพูของเรานะคะ วันนี้มาแบบอีสานของเราเลยนะคะ อีสานบ้านข่อยนั่นเองนะคะ ก็ส่วนลุงคริสก็เส้นใหญ่ผัดขี้เมานะคะ ก็หลังจากกินเสร็จก็น่าจะเมานะคะลุงคริสส่วนแล้วก็มีส้มตำด้วยนะคะ เผ็ดๆนะคะ เหมือนที่บอกไว้แต่ตอนแรกพูดไปก็น้ำลายไหลไปก็กินกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ผักนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ คิดก็มีไข่ เอ้ยไม่ใช่ไข่นะ
ไข่ทอด
ไก่ทอด มีไก่ทอดด้วยนะคะ
Yeah, yeah.
ผักของป้าเพชซี่ก็มีผักสลัดนะคะ มะเขือเปราะมะเขือพวง แล้วก็โอ้โหนี่ที่จะนำเสนอนะคะ เจอมาป้าคนนี้เวลาเขาเห็นป้าเพชซี่ถ้าเขามีนะคะ เขาจะเรียกเลย ลูกมะระ นี่ค่ะ ลูกมะระนะคะหากินยากนะคะ ลูกมะระ เขาเจอทีไรเนี่ยเขาจะแบบเรียกเลยนะคะ ถ้าเห็นป้าในตลาดเนี่ยเขารู้ว่าป้าซื้อตลอด นี่ค่ะ ชิมนี่ก่อน ดูนะคะ นี่เป็นไง
Oh.
โอ้อะไร โอ้
Okay.
คิดมีไก่เหมือนกันถ้าเป็นไก่ทอด
Mm-hmm.
ป้าไปซี่เป็นไก่อ่อม
Mm. Good.
อืม
Nice.
นี่ค่ะ
Your mother enjoy with แคบหมู
อือฮึ
Yeah.
อือฮึ
She give all her เพื่อน
ใช่
Okay.
แคบหมูฝากไปเป็นลังอะค่ะ วันแม่ แม่เขาก็เอาไปแจกคนนู้นคนนี้ อืมอร่อย ไก่มันไม่แก่เกินค่ะมันอร่อย ซดน้ำหน่อย เอาส้มตำไหม
Oh, thank you. No, no.
ลูกมะระเนี่ย ลูกเล็กๆมันจะกรอบ ใส่อ่อมก็อร่อย เอาอ่ะ แกงอะไรนะ แกงกะหรี่ญี่ปุ่น แฟนน้องแทนเห็นพิมพ์มาบอกกับคิดว่าไง
I say, ah, they love it very much.
อือฮึ
Yep. Andrew write me a message.
อื
He said, wow, very good food.
ม
And I'm looking forward to eat second time.
เหรอ
I.
อ๋อ
Mm-hmm.
ลุงคริสบอกว่า
For lunch.
จะกิน
Yeah. If you don't want to cook.
Still have อะ
Yeah.
ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ค่ะ
Mm-hmm. It's good.
กระปุกหนึ่ง หลังจากแจกเขาละ อร่อย มานั่งข้างนอกอะพี่ติ๋มก็อยู่ข้างในค่ะ เนี่ยอร่อย ซื้อมานะคะ ทำสองเมนูไม่ไหว
Yeah.
ตอนแรกลุงคิดก็บอกว่าถ้าไม่มีก็ให้เอาอ่ะ ผัดไทยห่อไข่
Mm.
แต่ ดิสและตลอนดำ close
Ah,
อือฮึ
where you buy this one?
Different
Mm-hmm. Different shop.
อือฮึ แล้วตลาดตรงนี้นะคะ มันจะมี โอ้ย เบรกพ่อใหญ่อันนี้
Put oil in your brakes.
อืม
Oh,
แล้วมาขี่เพื่อมาเบรกแล้วก็ขี่วนกลับไงเนี่ย ลูกไรเคอรี่
it is scary.
อืม
You order something?
อืม
No?
เคอรี่มีทั้งมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถกระบะ นัวพอดีเลยค่ะ โซดาก็อยู่หลังกล้องนะคะ อยู่ตรงร่ม นางยังไม่รู้ว่า ใกล้จะได้ย้ายกลับไปอุบลแล้ว She don't know yet ว่าวีจะ move to อุบล นางยังชิวๆอือฮึ
If she know, she worry.
โซดาไม่มาแล้ว
Oh, leave me here.
อืม เขาโตที่นี่ไงคะ เขาก็เลยชินอากาศที่นี่มาก ชินกับอากาศที่นี่มาก เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็น
Mine. No, not on camera.
อืม เอฟ ซี บอกว่าอย่าเอากระดูกไก่ ให้โซดา Dog damn dead หืม มานั่งมอง
Yeah, I hear that too.
หืม
I I hear that.
อืม Dog damn dead. Too late อืม
Yeah. Mm.
หมอมาบอกตอนที่หมาเขากระดูกติดติดมันไปทิ่มทะลุเมกไส้อะเป็นโฮ
Yeah. Yeah.
เพราะว่ามันแหลม
It's that bone.
อืม
It's that bones here.
อื ม
The small ones. If it's just around here, no problem.
อื ม
<coughs> Sorry. But the one.
เห็นลุงคริสแชทกับแอนดู long time about what do you like see you like in the line with Andrew long time
No, it's just because I cannot write in my tab.
อืม
<laughs> I cannot write with this fucking keyboard.
Why?
Because my my fingers are too big.
อ๋อ
So I always lose the writing, then I have to come back.
อ๋อ
Mm.
นิ้วลุงคริสใหญ่ใหญ่กว่าไอตัวคีย์บอร์ดของ
Yeah.
Galaxy อะค่ะ
Mm. So one message on my keyboard on a computer take me
อืม
ten seconds, take me five hours on the tab.
อืม
Mm-hmm.
เห็นพิมพ์อยู่นั่นแหละเขาคิดว่าคุยอะไรกันโอ้โหมานานจังที่ไหนที่ไหนได้พิมพ์ไม่ได้นี่เองนิ้วใหญ่พอจะกดตัว A มันก็ไปโดนตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกงอ่อมแบบนี้นะคะยิ่งกับขนมจีนได้นะคะ
Today you have to close the clip, dear, because I don't know what you eat.
พี่บอกป้าต้องปิดคลิปอิ่มยังอ่ะพิเศษนะคะสั่งให้
Yeah, I can see that.
พิเศษหนึ่งกล่อง
You say peace at everything.
and normal one box two box ทั้งพิเศษทั้ง ปกติเลยอะ สองกล่อง ซุปเปอร์พิเศษ มันไม่เยอะได้ยังไงอะ
No, cannot eat. Full.
กินต่อไม่ไหวแล้ว ก็ finish คลิปไปเลย ไม่ต้อง say my name food
Mm, please. โอเค วันนี้นะครับช่องของกิน ผัดเส้นใหญ่ผัดขี้เมาหมู
แกงอ่อมไก่
ครับแกงอ่อมไก่
อือฮึ
อีกับ ส้มตำ และ ไก่ไก่ทอด และเอ่อ อย่าลืม subscribe อย่าลืม กด bell
ตด
กด bell
อย่าลืม ตด
and อย่าลืมอย่า
ลุงยิบบอกว่าอย่าลืมตดด้วยนะ
กด bell <laughs> อย่าลืม come come back tomorrow.
ตด อย่า ลืม อย่าลืมตดด้วยนะ โอเค
โอเค
เจอกัน
เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืม subscribe อย่าลืมกด bell
อย่าลืมตด
อย่าลืม อย่าลืม to come back tomorrow.
โซดาบอก โอ้เชียด ป้าป้าไป tell เอฟ ซี ว่าอย่าลืมตด ก็คือตดอ่ะ เป็น you say ตดอ่ะ
Mm. Yeah.
คือฟาด don't forget ฟาด
<laughs> For the bell.
ใช่ you ต้อง say กอไก่กด ไม่ใช่ตดตด ตดนะมันคือฟาด
Ah.
กด you ต้อง say กดกอไก่ but you ไป
Okay, next time.
take ตอเต่าไงตด ก็คืออย่าลืมตด
Okay.
โซดาบอกโอเชียด
Uh.
ป้าป้า tell เอฟ ซี อย่าลืมตด อย่าลืมฟาด โซดา โซดายังหัวเราะเลย